สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเบส Channel นะครับ ตอนนี้ก็ ออกกันนะครับปาตังก้ากับโม่นะครับ แล้วก็ อ่า ตั๊กแตนง้าวนะครับ <laughs> ร่วมกันอยู่ในนี่แหละครับสามพัน ก็เลี้ยงใส่กันครับบ่มีกรงใครบ่มีกรงใส่ครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ ขายกรงเนี่ยครับ แต่บ่มีกรงใส่ เพราะว่าทยอยให้ลูกค้าเบิดแต่เจ้าของก็ ยัดยัดใส่กันนี่แหละครับ <laughs> เฮ็ดบ่ทัน นะครับผม ตอนนี้พี่ๆถามว่าอันตั๊กแตนมันสามารถอยู่นำกันได้บ่สินะครับ ผมก็สามารถอยู่นำกันได้นะครับผมบ่มีปัญหานะครับ สามารถเก็บเข้ามาแล้วก็มาอยู่นำกันได้หรือว่าเพาะนำกันได้มันสิยากแต่ว่าตอนอ่า ตอนที่เราเก็บออกนะครับผมเก็บออกจากกรงนะครับ มันสิยากตรงนั้นนะครับ แต่ว่าอันก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่ากรงมันบ่พอนะครับ ผมก็เลย อ่าใส่นำกันนะครับ ผม ก็สิงงๆแหน่นะครับ ผมเพราะว่า มันก็สิอยู่ในนี่แหละครับ แต่น้อยมันก็เบิ่งยากนิดนึงนะครับ ตอนใหญ่เห็นว่ามันสิมีง้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวก็สิเห็นนะครับเดี๋ยวจักหน่อยนะครับเนาะ ก็สิพยายามหาหาอยู่ครับ หาอัน เอ่อตั๊กแตนง้าวอยู่ <laughs> บ่รู้จักอยู่ไส แต่ว่าก็สิมีโม่กับไอ้ตั๊กแตนปาทังก้านะครับ อยู่ในในนำกันนี่แหละครับ ผม ก็เลี้ยงใส่กันมาโลดครับ แต่ว่าใหญ่มาจั่งเก็บออกหั้นนะครับผม ก็ แต่คนไทยก็นั่นแหละครับ ผมนี่ก็น่าจะเป็น ปาตังกานะครับ เดี๋ยวผม ให้พอส่องหาให้สักครู่นะครับผม อ่า ก็ยังบ่เห็น <laughs> มันมีหน่อยนะครับตั๊กแตนไอ้ง้าวนะครับตั๊กแตนตำเขานะครับ มันออกยังหน่อยอยู่นะครับ ผม ออกบ่หลายนะครับก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็เก็บมาเรื่อยๆอยู่ครับ อยากจะให้ได้เป็นขีดพุ่นละจั่งสิขายนะครับ ผม จั่งสิเพาะพันธุ์แล้วก็สิขายอีกรอบต่อไปนะครับ ผม ก็นี่ครับเห็นป่ะครับตัวน้อยๆอยู่ใบไม้นะครับ ผม ถ้าพี่สังเกตเห็นอยู่ป่ะครับใบไม้นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะวงมาให้นะครับ ผม ตั๊กแตนง้าวนะครับ มันก็อยู่ในเนี่ยครับ มันหลีอยู่ในใบไม้ครับ มันบ่ค่อยเห็น มันก็จะวังเศร้าวังสิบตัวนี่แหละครับ มันบ่หลายครับ ผมมันออกขยายออก